นายกรัฐมนตรีนะคะประชุมหน่วยงานด้านเศรษฐกิจที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานค่ะติดตามผลกระทบจากสถานการณ์การชุมนุมหลังต่างชาตินั้นย้ายฐานการผลิตจากไทยค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามการทำงาน 5 กระทรวงด้านเศรษฐกิจประกอบด้วยกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานจังหวัดนครปฐมหลังมีรายงานข่าวว่านักลงทุนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นอันเป็นผลสืบเนื่องจากสถานการณ์การชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์และความไม่แน่นอนทางการเมืองจึงชะลอการลงทุนในไทยและบางส่วนนั้นย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยกว่า 500,000 ล้านบาทรวมถึงเรื่องการจ่ายเงินให้ชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวนอกจากนี้อาจมีการหารือถึงกรณีที่มีการใช้พาสปอร์ตที่สูญหายในประเทศไทยเดินทางไปกับสายการบินมาเลเซียที่สูญหายในขณะนี้ด้วยค่ะ